นี่เดี๋ยวพวกเด็กๆไม่ไปไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ะเราจะต้องไปทำงานกลุ่มกันค่ะ
นี่วันนี้ป๊าก็ไม่อยู่แม่ก็ต้องเนี่ยลูกค้าจะ conference call มาแล้วอีกแป๊บหนึ่งสำคัญมาก
ก็ไปด้วยไม่ได้
เลื่อนไม่ได้หนูเลื่อนกันมาเลื่อนบอกเพื่อนว่าเลื่อนไปหน่อย
ไม่ได้ค่ะพรุ่งนี้จะส่งแล้วค่ะ
เอาเลื่อนไม่ได้อีก
ค่ะ
โอ้แม่ไม่อยากให้นั่งแท็กซี่เลยอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะแค่นั่งแท็กซี่เองนะคะ
นี่ เคยได้ยินข่าวหรือเปล่ามีข่าวบ่อยมากขึ้นไปนะแล้วเขาก็จะมีท่าทางแปลกๆระวังนะแบบว่า
แบบ
ใช่แล้วเขาก็จะเหมือนมียาสลบหรืออะไรเงี้ยปล่อยมาแล้วคนข้างหลังเนี่ยก็จะสลบไปเลย
เงี้ยค่ะ อ้าวแล้วเขาปล่อยแล้วเขาไม่สลบก่อนเหรอคะ
ไม่มันก็จะมีวิธีอันนี้แม่ก็ไม่รู้ไงมันยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเป็นยาอะไรแต่เราก็ระวังไว้ก่อนไงกลัวไว้ก่อน
ค่ะ
เนี่ยแล้วถ้าเกิดเราสลบไปแล้วก็ขับออกนอกเส้นทางเอาเราไปขายทำไงอ่ะหรือว่าไปปล้นเงินอ่ะมันมีหลายอย่างมากเลยอ่ะแม่ก็เลยต้องคิดมากไปก่อนมันเคยมีข่าวโอ้แม่ไม่อยากให้ไปเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแคมูลที่นั่งแท็กซี่ไปแค่แป๊บหนึ่ง
เอางี้ ระวังตัว
นี่ไปบ้านปูจ๋านี่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ใกล้ๆระวังตัวให้ดีนะขับออกไปเนี่ยคอยสังเกตพฤติกรรมด้วยคอยสังเกตพฤติกรรมคนขับว่ามีอะไรแปลกๆหรือเปล่าคอยระวังให้ดีที่สำคัญก่อนขึ้นรถมือถือเอาไปไหมมือถือนะ
ค่ะ ค่ะยาวไปค่ะ
ถ่ายรูป ทะเบียนรถมาถ่ายรูปรถมาส่งมาให้ไลน์แม่ทันทีแม่จะได้รู้ว่ารถไปกับรถคันนี้อันนี้อันนี้มีหลักฐานถ้าหนูหายไปแม่จะได้ตามถูกเข้าใจไหม
ค่ะ
อ่ะรีบไป
ได้ค่ะไปกัน
รีบไปรีบกลับเลยนะ
ค่ะเดี๋ยวไป
อ๋อขากลับเดี๋ยวไปรับแต่ขาไปไปเองไป
ค่ะเดี๋ยวไปนะคะ
อ่ะไป ระวังให้ดีสังเกตพฤติกรรมคนขับนะสังเกตช่วยกันสังเกตนะ
ค่ะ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 
เฮ้ยพิมพ์แต่ว่าแม่เธอบอกว่ามันน่ากลัวไม่ใช่เหรอที่จะขึ้นแท็กซี่อ่ะ
โอ้ ยนี่เธอแม่ชนะอะไรก็น่ากลัวน่ากลัวไปหมดเลยนี่จริงๆไม่เป็นไรหรอกขึ้นแท็กซี่คนทั่วไปเขาก็ขึ้นกันตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยไปปักไฟแล้ว
พิมพ์เมื่อไหร่แท็กซี่จะมา เราต้องนานแล้ว
เฮ้ยนั่นดิไม่มาเลยอ่ะเฮ้ยนั่นไงนั่นไงมาแล้วนะ
ไหนอะไหนอะ
วิธีเอาตัวรอดจากโจรแท็กซี่ถ่ายป้ายทะเบียน ห้องแอร์เย็นฉ่ำเลย
หนูจะไปไหนกัน
เฮ้ยล่ะคนขับเป็นผู้หญิงด้วยอย่างนี้ปลอดภัยแน่เลย
เออจริงด้วย
อ้าวหนูตกลงจะไปไหนกัน
อ๋อ ไปบ้านเพื่อนหนูค่ะ
ฮะไปไหนนะ
ไปบ้านเพื่อนค่ะ
สงสัยคงแบบว่าอายุเริ่มเยอะหน่อยหูไม่ค่อยดี
ไปบ้านเพื่อน เพื่อนเธออยู่ที่ไหน
อยู่กับพ่อแม่เพื่อนหนูค่ะ
ฮะ ก็พ่อแม่เพื่อนเธออยู่ที่ไหน
อยู่กับเพื่อนหนูค่ะ
โอ้ แล้วพ่อเพื่อนเธอกับเพื่อนเธออยู่ที่ไหน
อ๋ออยู่ในบ้านของเขาค่ะ
โอ้ยอยู่ซอยไหนถนนไหน
โอ๊ยแล้วทำไมไม่ถามให้มันเคลียร์ๆตั้งแต่ทีแรกล่ะคะ อยู่ลาดพร้าว1ค่ะ
โอ้ยก็แค่เนี้ย
นี่พิมพ์มันเริ่มน่ากลัวแล้วนะดูคนขับดีเขาแบบอารมณ์ร้อนด้วย
อารมณ์ร้อนโอ้ยไม่ต้องห่วงนี่ เป็นผู้หญิงอะแรงน้อยฉันเรียนมวยไทยมานะโดนฉันต่อยทีนึงสลบเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นเธอคือแบบเฮ้ยนี่เธอดูดิ
อะไร
มีก้าวเป็นมัดๆเลยนะเธอเธอโดนต่อยทีนึงอ่ะ
เป็นมัด
จะสลบแน่
ฉันบอกแล้วไงฉันเรียนมวยไทยมาฉันมีวิธีป้องกันตัว หลบได้หลบ
โอ้ยหนูนั่งนิ่งๆหน่อยรถขยอมหมดแล้ว
ฮะ ขอโทษค่ะ นี่เห็นไหมเขาก็ไม่ได้ใช้กำลังเขาไม่กล้าทำอะไรเราหรอก
เฮ้ยพิมพ์ ลืมอะไรไปหรือเปล่า
ลืมอะไร
ก็ที่แม่เธอบอกให้เธอถ่ายป้ายทะเบียนไว้อะเธอได้ถ่ายเปล่า
แล้วเธอถ่ายไหมล่ะ
ไม่แม่เธอสั่งเธอไม่ใช่หรอ
อ้าวก็ฉันนึกว่าเธอจะถ่าย
อ้าวก็ฉันนึกว่าเธอถ่าย
อ้าวฉันนึกว่าเธอจะถ่าย
เฮ้ย
แล้วจะทำยังไงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โทรหาแม่โทรหาแม่
ใช่คิดเหมือนกันเลย ฮัลโหลแม่ ฮัลโหลแม่คือ หนูขึ้นรถมานั่งแล้วแต่ว่าหนูลืมถ่ายป้ายทะเบียนอะ อุ๊ย ใจเย็นๆคุณแม่ค่ะ หนูลืมอ่ะค่ะ ฮะ ให้ถามเขาเหรอ โอเคค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะ แม่เขาบอกว่าให้ถามแล้วเดี๋ยวพิมพ์ในไลน์
โอเคเธอถามสิ ถามเลยถามอะไร
คุณพี่คนสวยค่ะ
ว่าไง
คือว่าป้ายทะเบียนนะคะคือเลขอะไรเหรอคะ
แล้วถามไปทำไม
ฮะ เอาไปซื้อหวยค่ะ
ไม่ต้องซื้อหรอกมันไม่ถูกหรอกซื้อมาทุกงวดไม่ถูกเลย
โอ๊ยมาครั้งนี้อาจจะถูกก็ได้นะคะงวดนี้
ไม่ถูกหรอกไม่ถูก
คุณพี่ค่ะเชื่อหนูสิคะเดี๋ยวหนูจะจดเดี๋ยวใช่ค่ะคุณพี่บอกเถอะนะคะเลขอะไรคะบอกมาเถอะค่ะบอกหนูเถอะนะคะ
มันไม่ถูก ไม่
หรือว่าเห็นไหมฉันบอกแล้วพี่เขาน่ากลัว
หรือว่าที่บอกไม่ได้เพราะว่า เขาจะจับเราไปขาย คนเห็นผี
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันว่าชัดเลย
ใช่ คนขับเขาดูท่าทางแปลกๆ
นั่นสิเขาจะต้องจับเราไปขายแน่เลยอะ
ทำยังไงกันดีอะพิม
ฉันนึกออกแล้ว เราอะจะต้อง แกล้งหลอกผีแกล้งหลอกว่าข้างๆเขาอะมีผีนั่งอยู่แล้วพอพี่เขาตกใจจอดรถใช่ไหมแล้วก็รีบเปิดกระโดดลงไปเลยยังมีวิธีหลอกโจรไหม โอเคนะ <coughs> พี่คะทำไมข้างๆพี่ ถึงมีผู้หญิงนั่งอยู่ด้วยล่ะคะ
ไหนมีที่ไหนไม่มีตาฝาดแล้ว
มีสิคะพี่ดูดีๆสิคะผู้หญิงผมยาวแล้วก็เสื้อขาวๆอะค่ะใส่ชุดเหมือนชุดเดรสอะค่ะ
ฮะผู้หญิงผมยาวเสื้อขาวไม่มี
หนูได้ยินเสียงเขาด้วยค่ะพี่มีค่ะเขาเสียงเหมือนร้องไห้สะอึกสะอื้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ไหนไม่มี
นี่กับพี่ ชัดเลย ผี
พี่จอดรถก่อนเลยค่ะจอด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 ให้ผีลงไปก่อน
โอ้ยไม่ต้องจอดหรอก
ฮะมีผีทำไมไม่จอดล่ะคะพี่จอดจอดจอดก่อนค่ะจอดก่อน
โอ้ยพี่ไม่กลัวผีหรอกนี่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  พี่มีพระอยู่เนี่ย
ฮะแท็กซี่สายมู ลมบ้าหมู
ทำยังไงกันดีอะ
ถ้างั้นต้องแผนสอง เธอแกล้งเป็นลมบ้าหมูเลย1 2 3เอา พี่คะจอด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 เพื่อนหนูเป็นลมบ้าหมูเพื่อนหนูเป็นลมบ้าหมูจอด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 
ถ้าเป็นลมบ้าหมูเดี๋ยวฉันพาไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลเหรอคะพี่ไม่ทันแล้วเราต้องจอดเดี๋ยวนี้แล้วทำดีๆวะนะ
ถ้าเป็นลมบ้าหมูอ่ะให้เขาหาเอาอะไรให้เขากัดไว้
กัดกัดกัดไม่มีอะไรเลยค่ะพี่ไม่มี
อ้าวไม่มีอะไรกัดเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ไปอันนี้ไปอันนี้ไป
ขอบคุณมากนะคะนี่ได้อะไรกัดแล้วอ่ะกัดเลย
พี่เฮ้ยพี่นี่อะไรอ่ะ
อ้าวก็รองเท้าฉันไง
ให้หนูมาทำไมอะคะ
อ้าวก็เอาไปกัดไง
หายแล้วค่ะ
อ้าวหายแล้วเหรอ
ไม่กัดแล้วค่ะขอคืนค่ะ
อ้าวหาย
พ่อหนูเป็นตำรวจ
เฮ้ยพิมเขามองอะไรใหญ่เลยอะน่ากลัวมากเลยหรือว่าเขากำลังจะหาที่พาเราไปเชือด
ไม่ต้องห่วงหยุด นี่แป๊บหนึ่งถ้างั้น ต้องแผนต่อไป แป๊บนึงนะ ฮัลโหลค่ะแม่ คือว่า เดี๋ยวถ้าเกิดกลับไปจะได้กินข้าวพร้อมพ่อไหมคะ พอดีว่าหนูคิดถึงพ่อค่ะ ฮะอะไรนะอ๋อพ่อยังทำงานอยู่ยังไม่ออกมาจากสอนนอเลยเหรอคะ ทำไงดีคะหนูอยากกินข้าวกับพ่อช่วยไม่ได้เนาะก็มีพ่อเป็นตำรวจอ่ะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะพ่อจะได้ช่วยแบบว่าจับคนร้ายแบบว่าจำกัดออกไป อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพ่อกลับมาเมื่อไหร่ก็แม่ก็ช่วยโทรบอกด้วยละกันนะคะ ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
นี่หนูพ่อหนูเป็นตำรวจเหรอ
อ๋อใช่ค่ะพ่อหนูเป็นตำรวจค่ะ
อยู่สอนอไหนล่ะ
สอนออะไรอะว้ายช่วยแล้วสอนอโลตัสค่ะ
ฮะสอนอโลตัสเหรอ พ่อฉันก็อยู่สอนอโลตัสเป็นผู้กำกับ
ฮะ ที่สอนอเขามีถ่ายหนังกันด้วยเหรอคะพี่
แหมเด็กนี่มาหลอกฉัน
เฮ้ยพิมพ์ทำไมเขารู้ว่าเธอโกหกอะ
ไม่รู้สินี่ฉันอุตส่าห์เล่นเนียนมากเลยนะทำไมเขาถึงจับได้อะ สู้สุดชีวิต
โอ้ย
ทำยังไงดี
ไม่ดี
เฮ้ยอาการเขาดูหนักขึ้นนะเราจะโดนไป
หยุดถ้างั้นต้องวิธีสุดท้าย
ไหน วิธีอะไรอีกอะ
ทีเด็ด ฆ่าไม้ตาย เราต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุด1 2 3เย้ จ้าเดี๋ยวนี้เราขอเลยจ้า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 เดี๋ยวนี้จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวรถชน
อยู่เดี๋ยวนี้นะถ้าเกิดว่าเธอไม่จอดนะฉันจะบีบคอเธอให้ตายเลย
ฉันจอดไม่ได้ฉันจอดไม่ได้
ทำไมถึงจะจอดไม่ได้ล่ะงั้นฉันจะบีบคอเธอ
มันมาแล้ว
มาแล้วอะไรมาพูดไม่รู้เรื่องเลยฉันจะบีบคอเธอนะ
มันมาแล้วจริงๆมันมาแล้ว
มันมาแล้วอะไรพูดไม่รู้เรื่อง
ข้าศึก
ข้าศึกอะไรเราดูหนังมากไปหรือเปล่าบอกมา
ฉันปวด
อะไรนะ
ฉันบอกว่าฉันปวด หาห้องน้ำอยู่เนี่ย
อย่าบอกนะว่าที่ท่าทางแปลกๆตั้งแต่ขึ้นรถมาได้สักพักคืออยากเข้าห้องน้ำเหรอคะ
ใช่
โอ้ยก็นึกว่าจะจับพวกเราไปขาย
ไม่รีบละอ่ะจอดละลง
แล้วไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำเหรอคะ
คะ
ไม่ทันแล้ว
บอกนะว่า